แม่ยายแซบโลกบ่หลุด
โอ้ยอีหาทางอีหัวลาน
เอาหัวล้านย้อนกินหลายหัวตัว
ถ้ากูกินหลายหัวกูยังบ่เป็นหยัง
แม่ละมึงกินบ่เป็น
เอาเย่กินกับ
อีเหลี่ยมเหลี่ยมครับรายงานตัว
สวัสดีค่ะน้องดักแด้ลอยสุดค่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อว่าน้องดักแด้ทานตะวัน
เอาอันนี้ครับพี่น้องกันเนาะ
อย่าว่าน้องเขาเผาหมู่บ้านบ่เฒ่าปานนี้อีหามึง
บ้านเดียวกับน้องหญิงทานตะวันครับเมืองรอยเกิด
อ่ะพวกเรามาจากร้อยเอ็ดทั้งคู่นะคะ คุณแม่ขาน่ารักทั้งคู่เลย
ใส่เบิ้งเบิ้งลายืนดีๆเบิ้งกันน่ะป๊าดเบิ้งไปเบิ้งมากบนหอวูด
อันนี้อยู่ร้อยเอ็ดบ่
จ้า
อยู่อำเภอไหน
สุวรรณภูมิค่ะ
โอ้ยคอยอยู่อำเภอเมือง
โอ้อำเภอเมืองร้อยเอ็ดคือกัน
นครพนม
เอา
เอาแสดงมาเป็นย่อตัวหนน่ะ
โอ้ยคอยย่อได้คอยบ่ได้คอยบ่ได้แม่นผู้ไทยได้
แล้วจะเฮย
ย่อ
เออย่อดากแดงเอาอีนั้นมันมาแต่ใส่หนนะโอกโลกเองเล็กนะ
สวัสดีค่ะน้องยูริค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยูริ
ขาพ่อจ้าพ่อ
เดี๋ยวไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้นนะลูก
มัน
ยูริฉบับฮอนค่ะ
โอ้ยูริฮอน
อันนี้ว่ามันธรรมดาได้นี่
เป็นอย่าง
มันเป็นเลนตลกพร้อม
เออ
แล้วก็เป็นคนบ่อดอยาก
ไปอย่างคือมาบ่อดอยาก
เอามันบ่ขาดแคลนเลยในชีวิต
เอาเป่าแค้นก็ได้
เออ
ว่าปัญหาเป่าแค้นซื้อๆยสุมาอ้างเลยถกของข้าก็เป่าแค้น
เป็นอย่าง
ดูดค่อย โอ้ยข่อยมาสิว่าดูดแค้นสนอก
ไปลุย
เออเป้าโหวต
ดูดโหวต
ฮะ
มื้อนี้น้องยุรีอาจสิห่างไปแน่เล็กน้อย
เป็นอย่าง
เพราะว่าน้องยุรีวนหาหม่องจอดรถเบิดมือมานี่
เออสมสมน้ำหน้าตัวอยากเอารถเจ้าของมา
ไม่เป็นไร
แม่นแล้ว
แคบนิดหนึ่งอ่ะรายงานตัวครับไม่ใช่เจ้าละ
ไม่ใช่ใดพ่อ
เจ้านั่นละ
ไอ้ไม่ใช่อย่างนี้บ่
ไม่ใช่แด้ตีพ่อ
บอไม่ใช่เจ้านี่แม่
สวัสดีค่ะน้องนำเพชรอุทุมพรสวัสดีพี่น้องสุขสุขคนค่ะ
สาวกาฬสินธุ์ครับสิ้นหวังตลอดครับ
สาวกาฬสินธุ์คือยังอุทุมพรสัน
อันซื้อเหล้า
อ๋อ
นั่งสกุล
หนูเอาอีกซื้อเหรียญหนูบอ
เอาซื้อเหรียญซื้อว่าอย่างอีลอย
พุ่นนั่ง
อ่าน้องเอมี่ครับลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเอมมี่นิภาพรฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องด้วยนะคะ มีสุรินทร์มาเนาะมันนี่
สุรินทร์
โอ้ยเงียบกริบเลยพ่อ
สุรินทร์อำเภอไหนล่ะ
อำเภอสังขะค่ะ
ใส่ท่อเข้าไปน้ำลูกสังขระ
สุรินทร์
แสดง
อำเภอสังขระ
ใกล้ใกล้ใกล้กับอำเภอแม่ยายแด้
อำเภอไหน
อำเภอ
แม่ยายแด้อยู่อำเภอสังคัง
โอ้
เอาต่อไปลูก
สวัสดีครับน้องกอไก่เอกพลครับเบาอุบลครับ
กอไก่เอกพลอุบลราชธานีอ้าว ต่อไปต่อไปผู้ใดมีอีกบ่หัน เหมือนเราตี
เบิดแล้วทางพุ่นละ
ทั้งพี่อุ้ยสวัสดีครับเมเสดาว
โอ้ย สวัสดีค่ะห้องหนูหูค่ะ
โอ้ย เอาอีหลีไปไง
อ้าวอุ้ยพี่พ่อสวัสดีค่ะแต่สุกิตราบันเทิงบันเทิงศิลป์ค่ะ
ครับอันนี้กาฬสินธุ์ครับสมหวังทุกอย่างครับประเด็นคือทั้งน้ำเพชรครับ
นี่กระเทา
เอาผัวคอยมานี่
เอาอย่ามา
หืม
ผัวคอย
อุ้ย จะวางสันตลา
จะได้จะทำลายวัตถุโบราณ
สวัสดีครับพอตเตอร์ประถมบันเทิงศิลป์ครับ
หนุ่มพัตเตอร์ครับเอาไส้ลาครับอ้าวพี่น้องรออาจารย์กุ๊กมาครับครับ
เอาพ่อพ่อพ่อ ท่านจะแนะนำตัวอยู่ไหม
เขาขามไปแล้วเฮ้ย
เอาติ
มันไม่เข้าเจ้าหูหรอบ่
สวัสดีครับลูกไส้ดาบสอสวัสดีครับ
ต้นตะการครับยโสธรเอานี่มาแล้วครับบึงการ
สวัสดีครับแบมอิสระปฐมบันเทิงศิลป์ครั
แบบอิสลาค่ะ
บป้าพี่น้องบึงการมาหลายแท้
มาทุกข่อยออกมาไม่มีผู้แซว มันแบบออกมา
เดี๋ยวระวังหน่อยนะล่ะ
หยัง
พี่เป็นห่วงน้องต้นพุ่นอยู่ทั้งโค้งพุ่นน่ะ
โอ้
โอ้
ว่าเป็นต้นตะการต้นสร้างไฟ เอาพี่ต้นก่อนเลยครับเอามือกองมีคนเดียวลงไปทำธุระส่วนตัวขึ้นมาเรียบร้อย ไปครับพี่ต้นเอามาเดี๋ยวเดี๋ยว หยือมึงออกก่อนดีป่ะหยือ หยือหนามันหยือ รายงานตัว